The young Tatsuya knows how to get things done.
ไม่รู้ ว่า อันเนี้ย สู้ตายหมดอะ ฝั่งนู้นแพ้แน่เพราะว่าฝั่งเราเก่งสุด
ถึงเวลาลุยแล้ว
ไปเราลุย ไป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  พื้นที่ของผม เพื่อน
First blood.
โลดพี่โลด ไม่มีสองไม่มีสี่ ไม่ไปหนึ่ง เราไม่น่ารอดนะนั่นไงว่าเร็ว โอ้โหสู้ไว้ ไม่สู้ก็ต้องสู้ ว่า ก็จะวิ่ง
Double kill.
ยิงมัน
Triple kill.
เฉียดนิดเดียวแล้วแล้วก็แพ้เกือบทุกคน
Failure is not in my code of conduct.
เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบไปนิดเดียวทุกคนเกือบดีเกือบแพ้แล้ว ไปก่อน กี่เรารอดมาได้ไงไม่รู้นะ ว่าจะไปบุกที่เพื่อนเก่งเพื่อนน่าจะเก่งมากอะ ถ้าแกเราอยู่คนเดียวเราก็วิ่งชูเพื่อนเลย เราจะได้มีคนเล่น เป็นเพื่อนด้วยนะ เนาะ ดูฟูไปก่อน เผื่อสแกนเคโลชั่น อือหือ ปากวงวงกับปากวงวงไปใช้คนแต่หนึ่ง เฮ้ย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  ไปลงทุนนะจ๊ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเล่นโพแล้วเล่นโพแล้วเล่นโพแล้ว นี่แน่ นี่เก่งมากอ่ะ ถึงเวลาแห่งความจริง ฟ้าจงปรากฏ
Failure is not in my code of conduct.
กดจงฟ้า นี่ด่านอะไรนี่ จากนี้ผมใช้ปืนนี้ดีกว่าเนอะ เฮ้ย นี่ปืนนี้แหละ ของจริงผมของเท่ ลงมานี่ไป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  กิงวิ่งวิ่งวิ่ง ได้แล้ว ยังสู้ชีวิตไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาทำเพื่อนฉันแตกหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแตก ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ย เพื่อน สู้ตายนะ ชีวิตฉันอยู่นี่แหละ โอ้เสียดายปืนมากเลย เสียดายปืนมากเมื่อกี้ เพื่อนเราใส่เก่งเหลือเกิน โอ้เมื่อกี้ผ่านมานี่ไงไม่รู้คุณ ยากมาก
Failure is not in my code of conduct.
มีปืนเดิมปืนเดิม ปืนเดิมแซงทุกเท่า ปืนเดิมแซงทุกเท่าของจริง ปืนเดิมแซงทุกเท่าครับผมอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เข้ามาทางนี้มาก ยืนงงๆก็ชนะเฉย มันเป็นไปได้ยังไง ทุกคน โอ้ my god เกมนี้เราก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย